ค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวโน้ตบุ๊กยี่ห้อ Lenovo นะคะ สำหรับ Lenovo นะคะ ตัวนี้จะเป็น Lenovo สำหรับคนที่มีงบน้อยหรืองบไม่ถึง 15,000 ก็สามารถซื้อเจ้าตัวนี้ได้นะคะ เจ้าตัวนี้จะเป็น Lenovo รุ่น Integra Pentium Simple N5030 นะคะ UHD Graphic จะอยู่ที่ 605 นะคะ ความจุจะอยู่ที่ 256 กิกะไบต์นะคะ สำหรับหน่วยความจำจะอยู่ที่ 4 กิกะไบต์ค่ะ ขนาดหน้าจออยู่ที่ 14 นิ้วนะคะ ความละเอียดของหน้าจอจะอยู่ที่ 1,200 คูณ 1,800 ค่ะ เจ้าตัวนี้สามารถเปิดหน้าจอได้ 180 องศานะคะ เนี่ยค่ะ สามารถเปิดหน้าจอได้ขนาดนี้เลย แล้วก็ของแถมที่ทางร้านเขาให้มานะคะ จะเป็นที่ชาร์จแบตค่ะ หรือ indicator นะคะ จะ บรรจุได้ประมาณ 45 วัตต์ นะคะ แล้วก็จะเป็นเมาส์ไร้สายแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะมี ที่เสียบนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นที่เสียบสายชาร์จนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นที่เสียบ USB หรือ เสียบเมาส์หรือเสียบอะไรก็ได้นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นที่เสียบ โปรเจคเตอร์นะคะ ที่สามารถเชื่อมต่อเข้าเวลานำเสนอหรือทำงานได้นะคะ อันนี้จะเป็นที่เสียบการ์ดนะคะ ส่วนรูเล็กๆ2อันนี้จะเป็นที่ แจ้งเตือนของไฟนะคะ ส่วน การพิมพ์หรือแป้นพิมพ์ที่เขาให้มาจะไม่มีไฟนะคะ อันนี้เป็น การ์ดหรือว่ารุ่นนะคะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ จะเป็น สีเงินที่มีน้ำหนักประมาณ 1 กิโลนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ ด้านหน้าจะไม่มีอะไรนะคะ จะเป็นพื้นที่เรียบ แล้วก็ ด้านหลังจะเป็นลำโพงกับที่ระบายความร้อนนะคะ มีที่ยึดเหนี่ยวที่ทำให้ติดเกาะกับโต๊ะได้นะคะ กันลื่นหรือกันไถล ส่วนอันนี้จะเป็นข้างหน้านะคะ ข้างหน้าก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มีแค่ตัวโลโก้ที่อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ เป็นที่ว่างสีเงินสวยมากด้วยค่ะ
ต่อมานะคะ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์อย่างหนึ่งที่อยากรีวิวนะคะ นั่นก็คือ แป้นพิมพ์ oker นะคะ oker เป็นแป้นพิมพ์ที่ มีราคาถูกนะคะ ทุกคนสามารถซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปเลยค่ะ สำหรับเจ้า oker นี้นะคะ จะมีการใช้งานที่ดีนะคะ ตัวหนังสือจะแบบพิมพ์ง่ายไม่เสียงดังจนเกินไป สำหรับคนที่กลัวว่าตัวหนังสือสีขาวที่คีย์บอร์ดในโน้ตบุ๊กเนี่ยจะลบนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าเรามีตัวนี้เสริมมานะคะสำหรับคนที่ชอบทำงานดึกนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะมองไม่เห็น เพราะว่าเจ้าตัวนี้มีไฟมาให้ด้วยค่ะสำหรับไฟของเขานะคะ สามารถปรับฟังก์ชันได้ทั้งหมด 9 ฟังก์ชันนะคะ นี่คือฟังก์ชันที่ 1 ค่ะ เริ่มแรกถ้าเปิดมาเราจะได้ฟังก์ชันแบบนี้เลย ต่อมานะคะเป็นฟังก์ชันที่ 2 ค่ะ จะมีการสลับตำแหน่งของไฟนะคะสำหรับฟังก์ชันที่ 3 นะคะ ไฟจะค่อยๆเปลี่ยนไปตามเฉดสีนะคะสำหรับฟังก์ชันที่ 4 นะคะ ไฟจะกระพริบแบบนี้ค่ะสำหรับฟังก์ชันที่ 5 นะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าเราต้องการสีไหนนะคะ อันนี้เราจะเลือกให้ดูนะคะ ว่าเราสามารถเอาสีไหนก็ได้นะคะ ตามที่เราต้องการ ต่อไปฟังก์ชันที่ 6 ค่ะ ฟังก์ชันที่ 6 จะเป็นไฟแบบนี้นะคะ ต่อมาฟังก์ชันที่ 7 ค่ะ ฟังก์ชันที่ 7 นะคะ จะมีไฟขึ้นข้างหนึ่งนะคะ ส่วนฟังก์ชันที่ 8 นะคะ จะเป็นการพิมพ์นะคะ เราสามารถพิมพ์ เวลาที่เราพิมพ์เนี่ย เราจะมีไฟขึ้นมานะคะ แบบนี้ค่ะสำหรับฟังก์ชันที่ 9 นะคะ ฟังก์ชันที่ 9 จะเป็นฟังก์ชันที่เวลาเราพูดนะคะ จะมีเสียงขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ เราจะยกตัวอย่างโดยการเปิดเพลงนะคะ ว่ามันจะมีไฟขึ้นตามเสียงที่ได้ยินหรือไม่นะคะ
처음 느껴보는 love like this, give me love like this, show you love like this, yeah. 따라 불러줄래 sing like this, so sing with me. 한 번 더 해요. Can you feel my heartbeat? 기다리고 있잖아. 너에게 닿길 바래 all for you. 보고 있으면 baby. 너를 위한 멜로디 Yeah. 이건 이제 네가 잘 들어봐 play it.
ใช่แล้วค่ะ เวลาที่เราพูดนะคะ จะมีเสียงขึ้นมาตามที่เห็นเลยนะคะ ค่ะสำหรับการรีวิวนะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากท่านใดสนใจก็สามารถไปติดต่อสั่งซื้อได้ตามที่ยี่ห้อที่ดิฉันบอกเลยนะคะ หรือที่ศูนย์ของการขายก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ